ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมไหมคะทุกคน พร้อม เริ่มเลยค่ะ สิบ เก้า แปด
ไปครับไปเรื่อยๆครับ เกาะ pacer เกาะ pacer ไปนะครับเกาะ pacer หนึ่งกิโลครับ pace สี่ห้าแปด โอ้เร็วไป ตรงวัดพระแก้วนะ นี่จะวิ่งลงฟุตบาทนะนำหน้า pacer ห้าสิบห้านาทีอยู่นะ โลสามได้ห้าหนึ่งเก้าครับ ข้ามถนนนะครับข้ามถนน
ข้ามเลยครับข้ามเลยข้ามเลยวิ่งบนฟุตบาทฝั่งโน้นเลยครับ
รูทก็จะประมาณนี้นะครับ วิ่งขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนะ เท่าไหร่ครับนี่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้าครับ ถึงกิโลที่เจ็ดแล้วครับ เจ็ดโลเองนะ ไม่เหนื่อยอย่างนี้ กำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับ เก้าโลสามร้อยสี่ร้อยเมตรนะ มันเร็วไปมันเร็วไป เส้นชัยอยู่หน้านะ ตอนนี้ห้าสิบแล้ว พี่เอิร์ธครับวันนี้ได้วิ่งไหมครับ
วันนี้ไม่ได้วิ่งครับ
ไม่ได้วิ่งมา ครับเรามาดูน้องใหม่นะครับน้องใหม่เกิดอุบัติเหตุครับ
หน้าแหกเลยครับ
เป็นไงครับน้องใหม่
เจ็บเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องเจ็ดเสมียนรันนิ่งนะครับวันนี้เรามาเจอกันงานวิ่งนะครับวันนี้ที่กทมนะครับ
ล้อมเมือง
วันนี้วันอาทิตย์ที่แปดมิถุนายนนะครับนี่เรามาวิ่งงานอะไรครับ
วันวิ่งล้อมเมือง
วิ่งล้อมเมืองนะครับ
อ๋อวิ่งรอบเมืองของกทมนะตรงนี้เราอยู่ที่
เขตบางแคเหรอ
ตรงนี้เราอยู่อยู่ที่อะไรครับ
ที่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ท้องสนามหลวงนะครับ
ปล่อยตัวนะครับ
กทมร่วมกับคณะแพทย์วชิรพยาบาลนะครับวันนี้จะมีระยะทั้งหมดสามระยะนะครับสิบโลห้าโลแล้วก็สามโลนะครับนี้เรามาลงกันสิบโลนะครับ ก็ก็มีอยู่แค่นี้แต่พี่เป้ากับพี่ใหม่ ยังไม่มานะ ตื่นหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ก็ประมาณกี่โมงครับเนี่ย
ก็ลืมเลยค่ะ
วันนี้ตีสี่สิบห้านะ ก็จะเริ่มปล่อยตัวสิบโมงก็ประมาณตีห้าตีห้าครับ ก็วิ่งในเขตพระนครนะครับ
ไปไปไปสิบโลก่อน
ซุ้มด้านหน้า เราอยู่ไกลน่าจะประมาณนี้นะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ตรงนี้ตีสี่สิบห้ายังมืดอยู่นะยังมืดอยู่นะครับ เราอยู่กันที่ท้องสนามหลวงนะ
บ้านโลห้า
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ
วิ่งด้วยกันนะดิ
อ่ะครับเมื่อกี้ไปวอร์มเสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำนะครับอ่า ห้องน้ำรู้สึกว่าต้องต่อคิวนานไปหน่อย วันนี้รู้สึกว่าต้องถ่ายตอนเช้านะครับ
มีอันนี้มี
ปกติไม่ค่อยถ่ายนะ อ่าเรามาถามสัมภาษณ์นะครับ
เอาคิดไปผมคุย
คุณบิ๊กคุณบิ๊กครับ
ครับผม
เป็นไงครับวันนี้
เสร็จแล้วผมจะไปห้องน้ำไง
วันนี้ก็เอ่อน่าจะห่างหายมันหลายหลายงานแล้วครับ ก็
ไป
เอ่อ enjoy กับงานดีกว่า วันนี้นะครับ
เอาปล่อยจอยมาสนุกสนุกนะไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ครับ
ขอกระดาษ
ไม่เร่งรีบอะไรนะครับเอาวิ่งให้สนุก
ใช่ครับวันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรครับก็เอาสนุกครับ
ไม่ได้คาดหวังนะครับอากาศอากาศเป็นไงครับวันนี้
อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับลมน้อยนะครับ
อ่าฮะ ลมน้อยนะ
ครับผม
ตอนแรกเย็นนะ
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอาวิวตามทางแล้วกันครับ วันนี้สิบโลนะครับ
ครับ สู้ๆนะครับคุณบิ๊กคุณองุ่นครับ
ครับผม
วันนี้เป็นไงครับ
เอค่ะ
เต็มที่ไหมครับ เต็มที่นะครับ
เต็มที่เท่าแรงมีค่ะ
ครับผมสู้ๆครับ อ่าพี่กบครับ
ครับ
วันนี้เอาไงดีครับ
ก็
สิบโล
สิบโลครับประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งครับ
<laughs> เพราะวิ่งช้า <laughs> ไม่นอนด้วยเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
เพราะเมื่อคืนไม่นอนนอนกลางวันเดียวตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้น
โอ้
มางานใหญ่
ไม่ใช่งานแรกนะ
ไม่ใช่งานแรกวิ่งล้อมเมืองมาเกือบทุกงานแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันที่ไอคอนสยาม
เดือนนี้ทั้งเดือนนะ
เดือนนี้เดือนทุกสัปดาห์เลย
โอเค
วิ่งล้อมเมือง
สู้ๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ก็ไม่ต้องล้มโชว์เลยนะ ก็ไปค่อยๆไปไม่ต้องเอาถ้วยอะไรหรอกค่อยๆไปวิ่งสนุกนะครับแล้วก็ดูดีๆห เพราะว่ามันจะมีไม่เหมือนปกติอ่ะเออก็ต้องระวังนะโอเคครับขอให้วิ่งโดยปลอดภัยนะทุกคน
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะท่านอาจารย์พร้อมวิ่งสุดๆแล้ว
สี่ทีอาจารย์
กลัว กลัวกลัวตัวเองไม่ไหว
สองคนนี้เพิ่งมาครับสองคนนี้เพิ่งมา
สี่นาทีนะคะอีกสี่นาทีเชือกรองเท้า
มา เอาเอา ในกล้องหน่อยเอากล้องหน่อย
เพิ่งมาเหรอ
บ้านไกล
รัดกันแน่นหรือยังนะคะเช็ค
บ้านไกลใช่ไหม
เสื้อผ้าของตัวเองนิดนึงนะคะ ไกลมาก อีกสามนาทีเราจะปล่อยตัวแล้วนะคะไปพร้อมๆกันเลยนะคะพร้อมไหมคะทุกคน พร้อมเริ่มเลยค่ะสิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง เริ่มค่ะ
ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว
นะคะวิ่งด้วยความสนุกนะคะวิ่งด้วยความปลอดภัยนะคะเพื่อสุขภาพของเราในวันนี้และวันข้างหน้าค่ะนักวิ่งโล
ไปครับไปเรื่อยๆครับ ต่อท้องสนามหลวงนะครับ หลุมระวังหลุม ก็ pacer ห้าสิบหกนาที ขอ pacer ไปนะครับขอ pacer หนึ่งกิโลครับ pace สี่ห้าแปด โอ้เร็วไป pace สี่ห้าแปดครับ หนึ่งกิโลแรก สว่างสว่าง อยู่ตรงวัดพระแก้วนะ นี่จะวิ่งลงฟุตบาทนะนำหน้า เสื้อห้าสิบห้านาทีอยู่นะ โอ้เหนื่อยเหมือนกัน
ลงที่ระดับนะครับ
นะครับวิว กำแพงวัดพระแก้วนะ
ในกลวยนะครับในกลวย
ข้างหลังผมนะ มีเสื้อห้าสิบห้า นาที ไปไปดูกันต่อครับ ป่าจะถึงกิโลที่สามแล้วนะครับ อยู่ถนนมหาราชนะครับ โดยสามได้ห้าหนึ่งเก้าครับ ต้อง ซอฟนิดนึงนะ เปิดมาเร็ว เหนื่อยครับ อากาศร้อนนะ
เดี๋ยวซ้ายข้างหน้าระวังแหกโค้งนะครับ
ไปโจกิโล ถัดไปครับ กิโลสี่ห้ายี่สิบเอ็ดนะครับ ข้ามถนนนะครับข้ามถนน
ข้ามเลยครับข้ามเลยข้ามไปวิ่งบนฟุตบาทฝั่งโน้นเลยครับ
รูทก็จะประมาณนี้นะครับ วิ่งขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนะ ต้องวิ่งดีๆนะ มันต้องวิ่งหมดฟุตบาท ก็จะมีขอบกระเบื้อง เตะขอบฟุตบาทได้นะครับ เข้าเส้น ราชดำเนินนะครับ ไปครับ อยู่ราชดำเนินกลางนะครับ จะหกโลนะ หกโล ห้ายี่สิบหกครับ เหลืออีกตั้งสี่โล โอ้ เริ่มร้อนแล้ว
เวลายังได้ป่ะ ได้อยู่นะ เอเกินไปสองวิเออไม่เดี๋ยวค่อยไป ไม่เป็นไร ไปฟัดไอ้ใกล้ๆเส้นชัยใช่เข้าพร้อมกันนะ
เออแสงครับ
เพเตอร์
เท่าไหร่ครับนี่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าครับ ระยะจริงเท่าไหร่ครับ ระยะระยะจริงเท่าไหร่ สิบ สิบจุดสามนะครับ ถึงกิโลที่เจ็ดแล้วครับ เจ็ดโลเองนะ ไม่มันเหนื่อยอย่างนี้ ห้ายี่สิบเก้าครับ ขอบคุณครับ จะเข้ามอธรรมศาสตร์นะครับ ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ มีกล้องครับ มีกล้องแล้ว ขึ้นเนินนะ โอ้ จะเก้าโลแล้วครับ ออกธรรมศาสตร์แล้วนะ โลที่เก้านะห้าสองแปด เหนื่อยโคตรเลย นี่ออกท่าพระจันทร์แล้วครับ เลี้ยวซ้ายครับ เดี๋ยว กำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับ น่าจะไม่ครบสิบโลนะ ตอนนี้ เก้าโลสามร้อยสี่ร้อยเมตรนะ เนี่ย เส้นชัยอยู่ข้างหน้านะ
ผู้หญิงสิบโลหรือเปล่าคะ ผู้หญิงคนแรกสิบโลแล้วค่ะ โล
มันเร็วไปมันเร็วไป
ได้ห้าหนึ่งครับ
Pacer ครับต้อง drop เวลา มันเร็วไปนะ เส้นชัยอยู่หน้านะ ตอนนี้ห้าสิบแล้ว
สุดยอดวิ่งถือกล้องไปด้วยยังวิ่งเร็วขนาดนี้เลยนะคะ ทยอยกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะนักวิ่ง สิบโลเพิ่งผ่านไปห้าสิบนาทีเท่านั้นเองค่ะ
ห้าสิบนะครับห้าสิบ
เร็วมาก
รับของครับรับของครับ นี่ฮะ สามโลไม่ใช่ เหรียญนะครับเหรียญ
ตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งรางวัลค่ะสามกิโล
หาน้ำกินก่อนครับ
ผู้หญิงยังไม่เข้านะคะนักวิ่งท่านไหนที่เลี้ยว
มาดูครับหลัง เส้นชัยแล้วมีบูธอะไรแจกบ้างนะ นี่นะครับ น้ำมะนาวนะ
รับเหรียญแล้วเรารับอาหารด้านหลังได้เลยนะคะ ยินดี
มีบูธ ยู วีอัลตร้านะครับ
ยินดีกับนักวิ่งทุกท่านด้วยนะคะ
ดูนะครับ ของพี่เอิร์ธนะครับของพี่เอิร์ธนักแสดงนะ ของพี่เอิร์ธนะครับของพี่เอิร์ธ นะครับ พี่เอิร์ธครับวันนี้ได้วิ่งไหมครับ
วันนี้ไม่ได้วิ่งครับ
ไม่ได้วิ่งมาขายของอย่างเดียวเลย
พักพักครับ มาขายของครับ พักครับช่วงนี้
<laughs> พักแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวมีงานใหญ่
งั้นแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมีงานใหญ่
งานหน้าที่ไหนครับ
แค่ร้อยครับ
แพร่ร้อยนะครับ
แค่ร้อยครับ
เอาใจช่วยนะครับสู้ๆนะครับพี่เอิร์ธนะครับฝากติดตามผลงานด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พี่เอิร์ธนะครับก็มาขายของวันนี้ไม่ได้วิ่งนะ อ่า เราไปดู ของกินบูธอื่นบ้าง มีน้ำมะพร้าวนะ
ยินดี ยินดีด้วยกับนักวิ่งทุกท่านนะคะที่เข้าเส้นชัยทุกท่านเลยระยะสามกิโลห้ากิโล
มีขนมหวานนะครับมีไอติม
และสิบกิโล
กินไม่ลงครับยังกินไม่ลงเหนื่อยอยู่ครับ
สตาฟนะคะ pacer ชุดแรกเรามาแล้วนะคะ ทีม pacer ชุดแรกนะคะห้าโลสาม
สภากาชาดนะครับของมีแจกแจกของครับแจกหรือว่าอะไร อ๋อต้องโหลดที่แอปพลิเคชัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับสักครู่ครับ
มาแล้วนะคะ
นี่ก็ อุ้ยครับ นี่ครับ แจกกล้วยครับ ขอบคุณครับ โอ้
นี่แจกน้ำนะครับ น้ำผลไม้นะครับ
เซเว่นด้วยนะคะ
ที่เป็นมีขาย
ใช่ค่ะน้ำส้มก็มี
ของอะไรครับน้ำส้มของอะไรครับ ยี่ห้ออะไรครับ
น้ำส้มจิโกะค่ะ
จิโกะนะครับ
น้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อีกอย่างอะไรครับ
อันนี้เป็นผักน้ำผักอ่าน้ำ
ผลไม้รวม
ใช่ค่ะ และอันนี้เป็นค็อกเทลสมูทตี้ค่ะ
อ๋อ
จะขายดีทุกสีนะคะ
โอเคครับ ขอก่อนนะขอก่อน
วิ่งนะคะก็ชนะตัวเองแล้วนะคะสุดยอดทุกท่านเลยนะคะทุกระยะเลยสามโลห้าโลและสิบกิโลนะคะ pacer หกสิบนาทีเราเข้ามาแล้วนะคะทีม pacer หกสิบนาทีเข้ามาแล้ว
อ่า หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
ห้าโลก็เข้ามาเยอะมากๆแล้วนะคะสุดยอดเลย
ทยอยนักวิ่งทยอยเข้าแล้วครับตั้งห้าโล
อากาศดีมากท้องฟ้านะคะ
อ่าพี่บิ๊กพี่บิ๊กเราเข้านะครับพี่บิ๊ก ดูพี่บิ๊กกันครับ
นักวิ่งท่านใดที่ทำบัตรประชาชนหล่นหายนะคะ
บิ๊ก
สำหรับ
แต่มือ
ประชาชนของคุณชวีวันนะคะ
หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมง
นะคะติดต่อรับที่
เข้ามาแล้ว
หน่วยอำนวยการนะคะ
บิ๊กครับเข้าแล้วหนึ่งชั่วโมง
เลยนะคะบัตรประชาชนนะนักวิ่งที่รู้
ตอนนี้
ชนะเลิศนะคะ
สิบกิโลครับชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ อันนี้พี่เป้าฮะ พี่เป้าของเราครับ
สุดยอดค่ะยินดีต้อนรับนักวิ่งทุกท่านค่ะ
สุดยอดครับเป็นพลังนะนี่ครับนี่นี่ไปต่อยหน้าแล้ว ไปข้าวไปแล้วครับชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนะ
วันนี้พวกเราทุกคนนะคะแข็งแรง
เหลือพี่กบกับคุณองุ่นนะครับ
วิ่งกัน
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับตอนนี้คุณบิ๊กอยู่กับผมนะครับ
เข้าเส้นกันเยอะมากๆแล้ว
รอสมาชิก
ใช่ค่ะวันนี้อากาศดี
ให้ดูเหรียญอีกรอบนึงฮะเหรียญ
เราหาไม่ได้แล้ว
เหรียญก็โอเคนะ
เหรียญสวย
สวยนะเหรียญสวย
ครับ
อีกแล้วนะคะ
วิวดีครับวิวราชวังนะครับ
ใช่ค่ะ
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ เดี๋ยวไปดูต่อไปครับ
มาอีกแล้ว
ครับ
อย่างที่
ตอนนี้ชั่วโมงยี่สิบสี่
หาไม่ได้ที่ไหนแล้วค่ะ
ตอนนี้พี่กบของเราครับคุณองุ่นครับมาแล้วครับ ชั่วโมงยี่สิบสี่นะครับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่นะครับอ่าสมาชิกเราเข้ามา ครบไปแล้วครับครบไปแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราไป ชม สัมภาษณ์กันหลังเส้นชัยนะครับว่าทุกคนเป็นไงบ้างนะ ตามมาครับ
รับเหรียญกัน
ครับเรามาดูน้องใหม่นะครับน้องใหม่เกิดอุบัติเหตุครับ
หน้าแหกเลยครับ
เป็นไงครับน้องใหม่
เจ็บเลยค่ะ
ตรงไหนตรงไหนล้มตรงไหน
แค่ออกไปนี่เองอะ
ออกตัวเหรอ
เพิ่งออกไปแค่ข้างไงข้างวัดพระแก้วนี่สามกิโลค่ะรบกวนด้านหลังเวที
เราเราก็นึกว่าใหม่ยังไม่เข้า
ถ้าล้มสิบโลจะได้
น้องน้องล้มนะครับล้มตอนออกตัวนะครับ ซึ่งน้องจะ วิ่งเพจสี่เพจสี่เพจสาม วิ่งแรงไปนะ
สามกิโลค่ะ
ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ ด้วยค่ะ
อันนี้กลับมานอนไงเราไม่มีที่นอนไง
บอกว่าง่วงง่วง น้องมันง่วงนะน้องมันง่วงก็เลย
ทางครับผม ถนนยังดีกว้างกว่า
อ่าขอให้น้องหายเร็วนะครับ อ่าก็มีสะดุดล้มนะตอนออกตัวน้องวิ่งห้าโลนะครับ ก็เป็น หัวเข่าถลอก ก็เป็นคิ้วถลอกหน่อยนะตรงหน้าผากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ นิดเดียวนิดเดียว งานหน้างานหน้าแก้ตัวใหม่นะงานหน้า
โอเค
งานหน้าสู้ๆนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคให้น้องหายไวนะครับพี่เป้าจะจดจะจ่ออยู่นะพี่เป้ากลับไปบ้านประคบประหงมอย่างดีเลยนะ
ไปเอาไอ้
อะไรเดินยังล้ม
น้องเขาอะ
อ่าครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับงาน วิ่งล้อมเมืองเขตพระนครนะครับโดยกทมนะครับกับร่วมกับคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะครับ
ขาแรง
วันนี้มีสิบโลห้าโลสามโลครับ การแข่งขัน อ่ามหนึ่งชายหญิงนะครับทุก ทุกระยะนะครับห้าสิบโลสามโลห้าโลนะครับ อ่าวันนี้อ่าผมมาวิ่งสิบกิโลนะครับอ่าป้าเขาวิ่งกิโลนี้ครับ
วันนี้มาสิบโลครับ
น้องใหม่ครับวันนี้
ห้าโลค่ะ
ดี เอ็น เอฟ
ห้าโลวันนี้ดี
ตายก่อน
เอ็น เอฟ นะวันนี้
ดี เอ็น เอฟ ครับ
เนื่องจากอ่า
หนักหนักครับ
ให้น้องใหม่หายไวนะครับสะดุดล้มนะครับสะดุดล้ม วันนี้พี่บิ๊ก
ครับผม
เท่าไหร่ครับวันนี้มันวิ่งเท่าไหร่ครับ
ก็หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม
สิบโลนะครับ
ก็ก็วิ่งครบสิบโล
ชั่วโมงยี่
ของพี่กบประมาณ
ชั่วโมงยี่สิบ
ชั่วโมงยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เข้าพร้อมกับคุณองุ่นนะครับสิบโลนะครับวันนี้ก็ เป็นไงครับงานวันนี้เป็นไงบ้างงานนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ก็เหมือน city run วิ่งบนฟุตบาท
วิ่ง วิ่งบนฟุตบาทนะครับ
อ่า
ก
โอ็เค
ก็ลำบากหน่อยนะแต่ก็ดีมีเจ้าหน้าที่
ใช่เจ้าที่โอเค
อากาศเป็นไงครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไหม
น้ำไม่มีน้ำไม่ค่อยเย็นเลยไม่มีเย็นตอนสุดท้าย <laughs> ของของร้านค้าเขาแจกไม่รู้ ร้านค้ามาแจกแหละ
คุณองุ่นครับเป็นไงวันนี้ ดีนะงานง่ายๆนะ
โอเค
ครับ
ก็บิ๊ก
บรรยากาศบรรยากาศเมืองครับก็ค่อนข้างจะเอ่อเส้นทางก็ค่อนข้างจะอาจจะไม่สะดวกนิดนึงแต่ว่า city run ครับก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยต้องลองครับ
มา น้องใหม่วันนี้ ประทับใจเลยไหมครับวันนี้ประทับใจเลยไหมครับ
ประทับใจ
พยาบาล <laughs> พยาบาลพูดเองเลย
ถึงจะ ถึงจะวิ่งนิดเดียว
ประทับใจหน่วยพยาบาลค่ะบริการดีมาก
บริการดีมาก
ไม่เคยได้เข้าเลยค่ะงานแรกเลย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าแก้มือไหม
แก้ค่ะ
อาทิตย์หน้าที่ไหนครับ
อ่าซีคอนสยาม
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม
อาทิตย์หน้าลงเท่าไหร่
<laughs> ลงห้าโลไว้
จะพยายามไม่ล้มค่ะ
จะพยายามไม่ลง
แก้มือนะแก้มือ
แก้ค่ะแก้ค่ะ
พี่เป้าครับวันนี้งานเป็นไงบ้างจัดดีไหม
ครับผมครับ ผมว่าเยี่ยมดี
เหรียญเป็นไงครับ
เหรียญหนักสวยมันงานแบบอินเตอร์เหรียญใช้ได้เลยครับ
เส้นทางวิ่งเป็นไงวันนี้
ผมว่าจัดงาน
ไม่มีเทไม่มีเท
จัดงานดีนะครับปิดถนนแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็
<laughs>
นักวิ่งทุกคนน่ารักครับ
finish นะคะถ่ายรูป
ก็วันนี้นักวิ่งก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็พอสมควรนะ
ใช่ใช่แต่ละคนก็ ดีครับ มีโอกาสต้องลองครับ ขอบคุณขอบคุณที่อะไรวะ
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับออกกำลังกายต้องเหนื่อยครับเหนื่อยออกต้องเหนื่อยครับ
เหนื่อยฮะช่วงมาช่วยแล้วหัวใจ อ่าอาทิตย์หน้าแล้วพบกันใหม่นะ เราก็จะไปวิ่งที่ไอคอนสยามวิ่งล้อมเมืองเป็นงานฟรีอีกงานเลยครับอาทิตย์หน้านะ ผมลงระยะสิบโลอาทิตย์หน้านะส่วนนี้ผมสิบโลจบที่ ห้าสิบนาทีนะครับก็ ระยะจริงมันเก้าร้อยเก้าอ่าประมาณเก้ากิโลกว่าเก้ากิโลหกเกือบหกร้อยเมตรนะครับ ก็ อ่า ที่ขาดไม่ได้นะครับวันนี้ เราได้เสื้อเราได้เสื้อ เราได้เสื้อนะครับเราได้เสื้อเสื้อทีมมาเจ็ดสิบเอ็ด running ของเรานะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณขอบคุณสปอนเซอร์นะครับแม่บุญส่งนะครับ
ไชโป๊หวานนะครับแม่บุญส่งนะครับ ครับไชโป๊หวานแม่บุญส่ง
แม่บุญส่งครับคุณหนุนนะครับ
ไชโป๊หวานครับของดีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับไชโป๊หวานแม่บุญส่งนะครับ อ่าเจอกันงานต่อไปครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวทีมสวนรถไฟอัลต้า
ครับผม
เตรียมพร้อม
ไป
เตรียมพร้อม